สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ครับ พุทธประวัติคลิปนี้เสนอตอน การเกิดแห่งวงศ์สากยะครับ การเกิดแห่งวงศ์สากยะนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสแก่ท่านอัมพัทธะว่า อัมพัทธะ เรื่องดึกดำบรรพ์ พระเจ้าอุกากราช ปรารถนาจะยกราชสมบัติ ประทานแก่โอรสของพระมเหสี ที่โปรดปรานต้องพระทัย จึงได้ทรงขับราชกุมาร ผู้มีชนมายุแก่กว่า คือเจ้าอุกามุก กะระกันทุ หัตถินีกะ สินีปุระ ออกจากราชอาณาจักร ไปตั้งสำนักอยู่ณป่าสากใหญ่ ใกล้สระโบกขรณี ข้างภูเขาหิมพานต์ เธอเหล่านั้นกลัวชาติจะระคนกัน จึงสมสู่กับพี่น้องหญิงของเธอเอง ต่อมาพระเจ้าอุกากราช ตรัสถามอำมาตย์ว่า บัดนี้กุมารเหล่านั้นอยู่ที่ไหน กราบทูลว่าบัดนี้กุมารเหล่านั้นเสด็จอยู่ณป่าสักใหญ่ ซึ่งอยู่ใกล้สระโบกขรณี ข้างภูเขาหิมพานต์ พระกุมารทั้งหลายกลัวชาติระคนกัน จึงสมสู่กับพระคินีของตนเอง ขณะนั้นพระเจ้าอุกากราช ทรงเปล่งพระอุทานว่า กุมารผู้อาจหาญหนอ กุมารผู้อาจหาญอย่างยิ่งหนอ เพราะเหตุนั้นเป็นเดิม จึงเป็นพวกที่ได้ชื่อว่าสักยะสืบมา นี่คือตอนการเกิดแห่งวงศ์สักยะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับพุทธประวัติ คลิปนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ